คือการอบรมจิตของตนให้สงบและให้รู้แจ้งการทำจิตของตนให้สงบก็คือเป็นการขาจัดอากุศลธรรมส่วนกลางได้แก่นิวรณ์ทั้งห้าหรืออากุศลวิตก ดังที่กล่าวมาแล้วบ่อยๆโดยใจฟามก็คือทำใจของตนให้สะอาดควรแก่การรับธรรมเบื้องสูงหรือทำใจของตนให้ผ่องแผ้วพ้นจากอำนาจของอกุศลคือนิวรณ์จะได้เกิดภูมิธรรมคือปัญญา ดังในกล่าวมาบ่อยๆว่าใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในความเป็นไปในชีวิตของเราเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นไปในการปฏิบัติถ้าใจของเราผ่องแผ้วใจของเราสะอาดเป็นกุศล การทำการพูดการคิดก็เป็นกุศลตามถ้าใจของเราไม่สะอาดแม้ช่วงหนึ่งในขณะใดในขณะนั้นก็อาจทำพูดคิดในสิ่งที่เป็นอกุศลได้การทำใจสะอาด ให้เกิดความสงบดังได้กล่าวมาแล้วโดวยวิธีการเพ่งภาวนาอยู่ก็ดีคือพุทโธพุทโธหรือเพ่งพิจารณากายนี้ก็ดีเป็นอสุภะเป็นปฏิกูลเป็นสักว่าก,กายนี้สักว่ากาย ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาก็ดีเพื่อเป็นอุบายให้เกิดความสงบความเพ่งจนเกิดความสงบอย่างหนึ่งความพิจารณาจนเห็นจริงเกิดความสงบอย่างหนึ่งคือการพิจารณาเมื่อเห็นจริงแล้ว ความที่จิตเคยยึดติดอยู่ในอารมณ์นั้นก็ไม่มีเหมือนกับว่าบุคคลที่มีความโกรธอยู่ใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นโทษแห่งความโกรธว่าทำใจให้เดือดร้อนให้เกิดความวุ่นวุ่น,ว,นวายบางทีเราไปโกรธคนเขาที่เขาไม่โกรธเราเลย หรือบางทีเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยไปโกรธเขาไม่ชอบเขานึกคิดไปด้วยเรื่องราวต่างๆในคนคนนั้นเขาอยู่สบายเขาไม่ได้มีอะไรเลยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่เราที่เราร้อนจิตของเราเต้นเป็นแรงเป็นกาถึงตัวไม่เต้นจิตมันเต้นพอฟามนนึกคิดเพราะจิตที่โกรธนั้น ในลักษณะของความฟุ้งซ่านหรือเดือดพล่านในอารมณ์ที่ไม่พอใจครั้นเมื่อเราพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านั้นความโกรธนี้ไม่มีคุณความโกรธนี้ผู้อื่นเขาไม่ได้โกรธเลยเรามัวโกรธอยู่แต่คนเดียว โกรธทีไรใจก็เร่าร้อนในขณะใจเร่าร้อนทำอะไรก็ไม่เรียบร้อยพูดอะไรก็ไม่งามนึกคิดอะไรก็ฟุ้งซ่านหาความสงบได้ไหมยิ่งโกรธมากความสุขก็หายไปโกรธมากเท่าไรความสุขไม่มีเหลือมีแต่ตัวความโกรธหรือความพยาบาทเกิดขึ้น เมื่อความสุขหรือความสงบหายไปคุณชาติแห่งบาปก็จะเกิดขึ้นในจิตคิดเบียดเบียนเขาบ้างกันแกล้งเขาบ้างฆ่าเขาบ้างเมื่อความโกรธเกิดขึ้นเต็มที่แล้วเมื่อรู้อย่างนี้แล้วรู้ตามความเป็นจริงแล้วเห็นดังกล่าวแล้ว พิจารณาตามความจริงแล้วว่าเป็นโทษพอรู้เห็นว่าเป็นโทษเป็นของไม่ดีจิตนั้นมันก็จะปล่อยวางเองไม่ต้องไปบังคับให้วางไม่ต้องไปบังคับให้เชื่อเห็นด้วยจิตที่พิจารณาซึ่งมีปัญญาเข้าประกอบเมื่อเห็นแล้วความโกรธก็หายไป เมตตาธรรมเมื่อพิจารณาก็จะเกิดขึ้นเมื่อจเจริญขึ้นก็จะเกิดขึ้นน้ำขุนออกไปน้ำใสเข้ามาโดยธรรมชาติที่รู้ตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นที่ท่านสอนว่าพิจารณาเกสาโลมาณขาทันตาตะโจให้เป็นของปฏิกูลคืออย่าเห็นว่า สิ่งเหล่านี้เป็นของสวยของงามน่ารักน่าใครจะเป็นสาภาพความเป็นไปในขณะใดก็ตามเด็กก็ตามหนุ่มสาวก็ตามแก่เท่าก็ตามแท้จริงไม่ว่าอะไรแต่ละอย่างละอย่างผมคนเล็บฟันหนังอยู่กับของปฏิกูลทั้งสิ้น เป็นไปกับของปฏิกูลทั้งสิ้นเป็นแต่เพียงว่าในวัยหนึ่งตรรรัร,ร่างกายที่กำลังสมบูรณ์เต็มที่อะไรอะไรก็อยู่ตามปกติหูตาคิ้วจมูกปากผิวพรรณต่างๆอยู่ตามปกติกำลังอิ่มกำลังเต็มที่ซึ่งก็ไปสมมติยึดถือกันว่าเป็นของสวยของงาม แล้วสิ่งเหล่านี้ก็ค่อยเปลี่ยนแปลงไปจากผมดำก็เป็นขนผมขาวผิวหนังที่เคยเต่งตึงก็เหี่ยวยน่นวันที่เคยมั่นคงก็โยกคลอนปากที่เคยเป็นปกติก็บูดเบี้ยวทุกสิ่งทุกอย่างย่อมค่อยๆค,คลายออกมา ตามความจริงที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนให้พิจารณาไว้เพื่อให้รู้ตามความจริงว่าต้นเป็นอย่างนี้กลางเป็นอย่างนี้ปลายเป็นอย่างนี้ในลักษณะในความเปลี่ยนไปเมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วจะพบคนอยู่ในลักษณะไหนก็รู้เท่าทันตามความเป็นจริงหมดอย่ามาหลอกอย่ามาแตง่ง ด้วยสีสันประการใดก็าตามรู้เท่าทันตามความเป็นจริงหมดเมื่อความรู้เท่าทันตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับจิตความยึดถือก็ปล่อยวางความรู้ก็ปล่อยวางเหมือนกับว่าผลาไม้ผลหนึ่งที่เขาฉีดยาพิษไว้คนไม่รู้ที่ก็ผลไม้กำลังกาลังงามหน้าบริโภค เห็นข้าวก็อยากได้อยากไปกินซื้อไปกินถึงแก่ความตายส่วนคนที่รู้ว่าผล,ลไม้งามผลนี้ข้างในมียาพิษอย่าว่าจะซื้อให้ก็ไม่เอาหรือจ้างให้กินก็ไม่เอาฉันใดผู้ที่ใช้ปัญญาพิจารณากายนี้เห็นเป็นปฏิกูลแล้วจิตก,ก็คลายกามความกำหนัด จิตก็จะเกิดความผ่องแผ้วผ่องใสพิจารณาได้มากเพียงใดใจก็จะผ่องแผ้วมากยิ่งขึ้นนี่พูดถึงวิธีภาวนาด้วยการพิจารณาอันจะเกิดอารมณ์อย่างนี้บางทีก็พิจารณาไปเช่นเกสาโลมานะขาทันตาที่เคยชี้แจงบ,บ่อยๆกลับไปกลับมาก็อาจจะเกิดนิมิต ขึ้นในข้อใดข้อหนึ่งก็เกิดความสงบขึ้นเห็นสรีระร่างกายตัวนั้นเช่นปอดหัวใจเป็นต้นเห็นสภาพนั้นอย่างชัดเจนเมื่อเห็นสภาพนั้นอย่างชัดเจนสิ่งที่เห็นนั้นไม่มีอะไรงามแต่และอย่างละอย่างเป็นของปฏิกูลทางสิน้นยิ่งกระเพาะด้วยแล้ว เพราะลำไสย้ยู่แล้วก็ยิ่งปฏิกูลน่ะเพราะต้องผ่านอาหารเข้าไปแล้วออกไปเข้าไปแล้วออกไปอยู่ทุกวันถ้วยชามพาชนะถ้าเราใส่ของแล้วไม่ได้ล้างแล้วก็เอามาใส่อีกแล้วก็ไม่ล้างจะเป็นอย่างไรคราบอาหารต่างๆ ก็จะเกาะเกะกลังกระเพราะลำไส้ของเราก็เหมือนกันใส่อาหารแล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีกเราไม่เคยเข้าไปล้างมันก็มีสภาพเป็นของโสโครกเห็นเลอะออกมาก็เหม็นบางคนหายใจออกมาก็เหม็นบางคนพูดมาก็เหม็นส่วนการผายลมนั้นไม่ต้องพูดถึง ไม่ว่าเด็กไม่ว่าหนุ่มสาวไม่ว่าแก่ผายลมออกมาก็เหม็นทั้งนั้นเหมือนกันหมดเพราะอะไรเพราะภายในเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆท่านสอนให้พิจารณาอย่างนี้จนเห็นชัดขณะที่พิจารณาไปก็เหมือนกับว่าได้ฝักซักพอกใจไปคือซักพอกจิตไป ให้จิตค่อยรู้ค่อยเห็นค่อยรู้ก็เห็นเป็นไปพระพุทธเจ้าไน้พาพระนันทะไปดูหลุมศพบ้างไปดูคนตายบ้างไปดูนางฟ้าบ้างไปดูสิ่งปฏิกูลต่างๆบ้างว่าที่สวยงามนักคือนางฟ้าเป็นอย่างนี้แล้วตายแล้วก็เป็นอย่างนี้ มีสภาพนี้เหมือนกันหมดจนเกิดความสังเวชร,รับปรงตกคือมีปัญญารู้แจง้งรู้แจง้งเห็นจริงขึ้นก็ไม่เกิดความยึดถือจิตก็ปล่อยวางสิ่งที่ยึดถือมาก็ปล่อยวางหมดจิตก็เป็นอิสระความผองแผ้วของจิตที่เห็นแล้วรู้แล้ว ไม่เข้าไปยึดถืออีกแล้วความมัวหมองต่างๆก็ไม่มีถ้าทำได้เพียงชั่วขณะก็เป็นคณิกะสมาธิถ้าทำได้เป็นพักๆนานๆก็เป็นอุปจารสมาธิถ้าทำจนจิตชัดเจนอยู่สม่ำเสมอแน่วแน่เป็นหนึ่งไม่มีอื่นมารบกวนอีกก็เป็นอัปปนาสมาธิ นี่พูดถึงสมาธิในทางพิจารณาส่วนสมาธิในการเพ่งก็ที่ทำกันอยู่คือพุทธโธพุทธโธก็ต้องมีสติคอยกำหนดรู้อยู่กับพุทธโธนั้นจนใจไม่รับสิ่งอื่นรับแต่พุทธโธอย่างเดียวและในที่สุดก็ค่อยๆเบาลงเบาลง จิตที่เบาเป็นจิตที่ใกล้สมาธิจิตที่ยังหนักยังมืดห่างสมาธิเวลาทำสมาธิต่อแต่ละครั้งเมื่อนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จนอิ่มใจแล้วพยายามทำให้ใจนี้เบาก่อนหายใจก็เบาๆทำให้ใจเบาๆ เพราะจุดที่ว่าทำให้ใจนี้เบานั่นแหละผู้ที่บำเพ็ญกรรมฐานจึงควรฉันอาหารเพียงมื้อเดียวเวลาเดียวและอย่าให้มากนะักคือถ้าอิ่มมากเกินไปจิตมันจะหนักมันมีส่วนอยู่ด้วยแต่ถ้าน้อยเกินไปจนหิวโหวย ไม่มีกำลังก็ขาดมัชชิมาขาดสายกลางต้องพอเหมาะพอดีพร้อมที่จะทำให้จิตเบาก็ได้ไม่อึดอัดเรื่องอาหารนั่นคือจะทำให้จิตเป็นสมาธิง่ายเพราะฉะนั้นเวลาทำสมาธิพร้อมแล้วจึงต้องหายใจเบาๆทำจิตเบาๆ และจิตท,ที่เบาๆนี้บังคับง่ายด้วยสติอยู่ในลักษณะไหนก็บังคับง่ายไม่ค่อยจะดื้อกับสติที่กำหนดรู้อยู่จิตจึงรวมได้ง่ายสงบได้ง่าย กำลังรวมของจิตต้องอยู่ในสภาวะที่เบาจึงจะรวมง่ายถ้าสภาวะของจิตอืดอาดมืดมนก็ทำให้รวมยากจึงต้องหาวิธีการอื่นๆชำระในข้อน,นั้นเสียก่อนคือชำระในส่วนหยาบเแียก่อนเหมือนกับไม้ ที่ในช่างเขาเอามาแต่งถ้าไม้นั้นยังขรุขระมากเขาก็ใช้เครื่องมือหยาบวานบ้างกบบ้งางทาตกแต่งเพื่อให้มีผิวเรียบมีผิวเรียบถ้าไม้นั้นมีผิวเรียบสมควรแล้วดีแล้วเขาก็ จะแต่งมันกบเพียงเล็กน้อยคือใช้กระดาษทรายแล้วก็ลงน้ำมันน้ำยาก็จะเกิดความสวยงามจิตก็เหมือนกันถ้าฟุ้งซ่านมากนะกก็อาจจะต้องใช้วิธีขม่มคือข่มจิตไว้นานๆเห็นนึกพุโทโธกับน,นึกพุโทโธเร็วๆนานๆ และมีสติรู้อยู่ในการนึกพุโทโธนั้นแล้วนานๆเข้าก็ค่อยผ่อนดูว่าจิตพอจะยอมกำหนดรู้ได้หรือยังถ้ายังไม่ยอมก็ต้องทำต่อไปอีกหรือไม่ก็หายใจเข้าออกให้สัน้นใหน้ให้ยาวๆอึดใจไว้ผสมบ้างพอสมควร จนฝาจะรู้สึกในใจเบาก็แสดงว่าจิตยอมอ่อนลงและยอมรับได้ง่ายเพราะฉะนั้นการภาวนาจึงต้องมีอุบายวิธีต่างๆเพื่อให้เหมาะสมกับความเป็นไปเพราะเมื่อจิตอ่อนแล้วเรียกว่าจิตควรแก่การงาน สติปัญญาพร้อมแล้วปล่อยวางอุปาทานแล้วอินทรีย์แก่กล้าแล้วควรแก่การรับฟังพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าสอนว่า <c oughs> ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนอนุบุพิกถาบ้งางแลนอื่นๆบ้างและจึงสอนอริยสัจสี่ภายหลัง <c oughs> ก็เพื่ออุบายแต่งจิต <c oughs> ให้เบาบางจากกิเลสให้ถึงพร้อมในความให้อินทรีย์พั่งพร้อมคือความเป็นใหญ่ศรัทธาเป็นใหญ่วิริยะเป็นใหญ่สมาธิเป็นใหญ่ปัญญาเป็นใหญ่สติเป็นใหญ่เมื่อเหล่านี้พร้อมกันเรียกว่า พร้อมด้วยอ,อินทรีย์หรืออินทรีย์พร้อมแล้วสมควรแก่การฟังธรรมเบื้องสูงก็จะพ้นได้เพราะฉะนั้นการปฏิบัติทางจิตก็เหมือนกันต้องพยายามปัดฝาดอากุศลต่างๆให้จิตเกิดความผ่องแผ้วจิตเบาพร้อมแล้วที่จะภาวนาทั้งเพ่ง หรือทั้งพิจารณาและเมื่อทำได้ขนั้นแล้วภาวนาไปจิตก็จะสงบได้ง่ายจิตสงบด้วยลักษณะอย่างไรเพิ่งมีสติปัญญารู้ก็หมดรู้นั้นไว้เฉยๆมีจิตเพ่งดูพร้อมด้วยสติ ถ้าสงบได้เดี๋ยวเดียวเราก็รู้ว่านี่เป็นคณิกะสมาธิเป็นภักๆก,ก็เป็นอุปจาระเป็นตน้นแล้วก็จำวิธีการต่างๆไว้ว่าจิตสงบต้องทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้ในอุปนิสัยของเราหรือในบุญวาสนาของเราจำหนทางนั้นไว้แล้วก็ฝึกอารมณ์เหล่านั้นให้มากๆ จิตก็จะสงบงานานมากขึ้นมากขึ้นกว้างมากขึ้นจนมีพลังคือสติก็เป็นพละสมาธิก็เป็นพระเมื่อมีกำลังแล้วนั่นแหละจึงควรจะการพิจารณาให้เกิดปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริงต่อไปเพราะฉะนั้น หน้าที่สำคัญเมื่อมีศีลดีแล้วพึงตั้งใจปฏิบัติในสมาธิด้วยการพิจารณาก็ได้ด้วยการเพ่งก็ได้หรือปกติเราภาวนาเพ่งอยู่แต่ว่าในขณะเริ่มหมายอารมณ์ที่จะตั้งสมาธินั้นยังไม่สะดวกกับการเพ่งก็ต้องพิจารณาถ้าใจใจสว่างก่อนก็พิจารณาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงค์ จนใจสว่างดีแล้วก็พิจารณาให้ใจเบาแล้วก็ภาวนาต่อไปในบทที่เคยภาวนาเฉพาะอย่างยิ่งเน้นหนักลงสติสติให้เกิดความประณีตหนักแน่นในการที่พิจารณาว่าพุทโธพุทโธนั้นสติเป็นธรรมะที่สำคัญ และเป็นตัวธรรมะทีค่คุมจิตได้เมื่อสติเหนือกว่าคุมจิตได้เมื่อใดเมื่อนั้นจิตก็สงบและเมื่อจิตสงบแล้วสติกับสมาธินะั่นอยู่ด้วยกันแล้วสติกับสมาธินั่นแหละไปคุมปัญญาคือใช้ปัญญาพิจารณาสมาธิสติ ปัญญาดูด้วยกันก็จะเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงแนวทางสำคัญที่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นจะถึงซึ่งปัญญานั้นต้องผ่านสมาธิให้เข้วคล่องว่องไวหนักแน่นมั่นคงดีเสียก่อนดังนั้นต่อน,นี้ไปจงตั้งใจพยายามอบรมสมาธิของตนให้มีกำลังแก่กล้าให้เป็นสมาธิพลระสต,ติพะระดังในกล่าวมาแล้ว ็จะเกิดความมั่นคงทางจิตสมควรแก่การพิจารณาให้เกิดปัญญาตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป